ลองทำยัง
ยังไม่เคยเลยยังไม่เคยเลย
ถ้ารอบนี้ผม pre-order ผมก็ปวดหัวจะแย่แล้ว
เออ
เอาแค่ว่าไลฟ์ TikTok ก็วันแรกแล้วเธอจะไม่
อะไรอะ ปัดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะเมื่อกี้
ไหน
มันเขียนว่าอะไร
ปัดขวาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อนี่
ไปเพื่ออะไร
อ๋อมันใหญ่
อ่านคอมเมนต์แบบ
อ๋
อ๋
ชัดๆอ๋อ
อ
อ
โอ้โหมัน เราอย่าแสดง react แบบนี้ออกไปสิ
ได้
มันดูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขารู้หมดเลย
ไม่เป็นไรเราต้อง
เออ
ทุกคนต้องมีการเรียนรู้
เขารู้หมดเลยว่าสายตาไม่ดี
อืม
ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
บ้าบอจริงเชียว
บ้าบอ
ฝากฟังเพลงด้วยนะครับทุกคนครับ Eye Contact เสียงจากสายตา
เสียง จากสายตา เดี๋ยวนะ
คิดบอกคิดชอบMV นี้
ชอบ MV นี้นะทำถึงเพราะรู้สึกว่าแบบทั้งมุมกล้องการตัดมาตอนแรกถ่ายนึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงแต่พอมาเห็นแล้วก็
โอ้ย มันจะมีที่แบบเอากล้องติดตัว
ใช่ใช่ดูดีดูดีน่ารักดี
แต่จริงๆอะตอนถ่ายร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แล้วฝนตกลงมาแล้วตกเสร็จปุ๊บก็หยุดแล้วก็ไม่มีลมเลย
อบมาก
อืม
อบแบบ
จริง
ผมอยู่ในสถานะ Energy Saving Mode อะจำได้ว่าแบบ
ทั้งวันเลยเหมือนกันด้วย พลังมาตอนซีนสุดท้ายอ่ะพอรู้สึกว่าจะจบแล้ว พลังมาเลย อืม
มีคนบอกว่าคิดออกจากตู้โทรศัพท์แล้ว
อ๋ออยู่ในตู้โทรศัพท์ตั้งนานมีคนมาลากออกไปสักทีขอบคุณมากครับพี่สิงห์
หมายถึงอะไรอ่ะ
ไม่ก็เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาอยู่แต่ในตู้
อ๋อ
ออกวันนี้ออกมาอยู่นอกตู้แล้ว
แรงเพลงเลย
แล้วเต้นหน้าตู้ไง
<laughs> เออ
เดี๋ยว
เพลง
มันขึ้นว่าไงนะเพลง
เขาบอกว่าเพลงดีภาพสวยมาก
อุ้ย คนไม่ขอมาเต็มเลย
อุ๊ย <laughs> มีคนตื่นเต้นกว่าเราก็คือพี่ยุ้ย
อืม
ฉันชอบดูเขาไลฟ์ TikTok ไง
เดี๋ยวนะ เพลงเราอยู่ตรงไหนนะ
ฉันชอบดูเขาไลฟ์ TikTok ไง อุ้ย1,000 คนแล้ว
เสียงจากสายตา
อืม
ฉันกด search ว่าเสียงจากตา
เอ้า
ปิ้ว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 แหละ
อืม
อิว
คิด search คำว่า eye contact ไม่เจอเลย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด eye contact ที่ไม่ใช่เพลงเราอะ
เขาบอกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ่ายเสยจากเหนียงยังหล่อ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
แต่โปสเตอร์ดีมากนะหมายถึง retouch ดีมาก ชอบมากโปสเตอร์คู่
มีแต่พวกเธอแหละ
ดีทัศโหด
ชอบมาก
ดีทัศโหดเหมือนกดใครมา
อ่ะ
เรารู้สึกว่าเราไลฟ์ในนี้แล้วเราหน้าเรารอดเหมือนกันนะ
1,000 คน
อืม
1,001แล้วอ่ะ
ต่อไปเรารู้แล้วว่าโอเคเราจะต้องมาไลฟ์ในนี้บ่อยๆพี่สิงห์เพราะว่ามันมีฟิลเตอร์ช่วยเราเยอะมาก
<laughs>
เราสามารถไลฟ์ได้เลยทุกครั้งที่เราตื่นนอนหรือว่าเพิ่งทำงานเสร็จ
เนี่ยต่อให้เราซ้อมเต้นมา
เหนื่อยแค่ไหนเราก็ยังดูดี ขอบคุณฟิลเตอร์ด้วยต่อไปนี้ช่างแต่งหน้าจะตกงานเพราะฟิลเตอร์ของ TikTok
ดูที่ปากแบบ
ดีมาก
ฉ่ำ ฉ่ำมาก
อันนี้คือเรา custom กันนะเราได้ทำการแต่งกันไปแล้วว่าโอเคเราลดปากนิดนึงเพิ่มตาหน่อยกรอบหน้าเอาออกหน่อยนิดนึงลดเหนียง
ที่ดูเรียวๆหน้าเรียวๆเนี่ยแต่อุ๊ย
เอ้ยแล้วทำไมมันมีหมวก
ฉันมีหมวกอยู่แล้ว
TikTok ขึ้นมาด้วย
ฉันมีหมวกอยู่แล้ว
เราซื้อหมวกให้เหรอ
อ๋อเขาซื้อหมวกให้มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ่ะก็ถอด
อ๋อคือซื้อของขวัญอะไรให้ของขวัญมันก็จะเด้งขึ้นมาป๊อปเป็น pop-up ให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลยเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
มีคนบอกพี่สิงห์หล่อจัง อยากฟังร้องสด
วิของดีเราก็ต้อง
ทุกทุกคำมันอยู่ในสายตา
ขอเปิดเนื้ออีกรอบ
เฮ้ย ไม่ได้หรอ
เอาโทรศัพท์ใครที่เปิดได้หน่อยดิ
นี่ไง
นี่ไง
เอาเปิดเพลงด้วยเอาเป็น
ไง
backing track ที่ส่งให้
ไม่มีผมไม่มี backing track
มีไฟล์ที่ส่ง
มี
คุณส่งให้ผมตอนไหน
จริงๆอยากเปิดในออกลำโพงเลยอะครับพี่วิครับ
อ่า
ได้ มันบลูทูธป่ะ
อืม
ขอโทษแทนเน็ตด้วยนะ
อืม
ได้ไหม
มีคนพิมพ์ว่าอยากให้ทั้งคู่กลับมาเล่นซีรีส์คู่กันอีกจัง
ไม่นะ
คุณพี่
ฮะ ฮะ
คุณพี่ ซีรีส์ on มกราปีหน้า
เขาอาจจะเพิ่งกลับมารับข่าวสาร
อุ๊ยอะไรอะคนนี้
เพิ่มอีกเพิ่มเสียงอีก
ยังไม่เริ่มถ่ายก็จริงแต่ประกาศไปแล้ว
ร้องเพลงคู่ตั้งแต่ใส่ชุดมหาลัยจนตอนนี้ลูกสองแล้วอุ้ย
หมายถึงว่าแฟนคลับมีลูกสองแล้ว
แฟนคลับทีมใช่แฟนคลับว่าร้องเพลงคู่ตั้งแต่ชุดมหาลัยไอเพลงแรกอะ
7 ปีอะ
อืม
จะทำให้แล้วตอนนี้ลูกเขาสองคนแล้ว
ในที่สุดเราก็ไม่ต้องโบกอุ้ยเงี้ยว
ไม่ต้องบอกกุหลาบกันอีกแล้ว
เงี้ยโอ้ยมีคนซื้อแมวให้
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องโบกกุหลาบไปมาวิ่ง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 
อุ้ย แม
อืม
ว
มาปีน
แต่ว่าหน้าเราหลายไตรมาสเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ร้องสด
คิดถึงจัง
ร้องสดจะร้องถึงไหมนะ
เอ๊ะได้ยังไง เอา แต่ละคน แต่ละคน นะมือใหม่หัด TikTok นะทุกคนต้องรอหน่อย
เพื่อนไปกดไอ้ปุ่มตรงเอาข้างหลังพี่มิกดค้างให้หน่อย
นั่นไง เขาเชื่อมของ
อ๋อโอเค
ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่จ้าแต่เบรกอยู่จ้า
อืม
เบรกมาเพราะว่าเพลงปล่อยนะ
จริงๆ
มันต้องไม่กระพริบรัวนะมันต้องกระพริบแบบ
ให้เขาจัดการเรื่องลำโพงมันไปก่อนเรามานั่งอ่านคอมเมนต์กัน
มีไหมพี่มิก
มองไม่เห็นปัดให้มันเห็นชัดๆ
คิดเชื่อมเป็นนะถ้าคิดเดินไปเชื่อมคือได้เลย
ตามตั้งแต่ลูกชายยังใส่ชุดมอต้นตอนนี้ลูกชายมีเมียแล้วนะ
ฮะ ฮะ
แต่ละคนโอ้โห
มันไม่ได้กระพริบรัวๆนะพี่มิก
นี่คือ channel ของคริสครับผมเพราะว่า
ใช่
ของสิงห์เป็นของแท้อยู่
ของแท้คืออะไร
TikTok ผมใส่แคปชั่นว่าของแท้ ใช่ป่าวะ ใช่ดิผมใส่ TikTok เป็นว่าของแท้
นี่ได้เพชรหัวใจเพชร
มีคำว่าคิงแมนมายัง
เออ
เออยังไม่เห็นเลยน่า
ผมอยาก
จะใกล้
ซ้อมคอนพี่นุก
เห็นตัวที่เป็นของจริงอ่ะ
ๆเอางี้ถ้ามาปุ๊บเดี๋ยวเรามาไลฟ์อีก
ก๊อฟ
นี่ไงของแท้
พี่
เรามาไลฟ์รีวิว
ของแท้
คิงแมน
ซ้อมคอนพี่นุกพี่ก๊อฟจัดหนักไหมวันนี้เจอกับพี่มิกแฮะ
ที่ก็ ใช่เจอพี่มิก
อืม
พี่นุกเมื่อวาน
พี่นุกเมื่อวานพี่มิกวันนี้
พี่นุกเมื่อวานมานั่งประชุม
พี่ เคยคิดว่าถ้ามีลูกจะอะไรอ่านไม่ทันเลย
อ่านไม่ทันอะไม่ทันจริงๆอันเนี้ย หรือว่าเราต้องปรับเป็นตัวเล็กมันถึงจะอ่านทัน
น่าจะอย่างนั้นดีน่าจะเร็วกว่า
คอนนี้ออกสเต็ป
ไม่ทันเหมือนเดิม
อันนี้ได้ยังอ่ะ
<laughs> คอนนี้ออกสเต็ปเยอะไหมเรียกได้ว่า
เหวอ
แบบคนชรา
เอาสเต็ปแบบคนชราแต่ถ้าเยอะจนเหวอ อืม
ออกสเต็ปแบบคนชรา
เอานิดนึงเนาะ เอาถึงฮุกว่ะ
เหรอปะ มันสูงเหมือนกันนะมันสูงมันทุก
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันเลยต้องมีดนตรีช่วยเราจะได้ไม่รู้สึกต้องตะเบง
Someday อาจจะมีบางวันที่เราห่าง Sometimes แต่ว่ามันก็แค่ระยะทางกันเราไว้ ห่างเท่าไรก็กั้นหัวใจเราไม่ได้
จำไว้นานเท่าไรเธอคือคนสำคัญแค่ไหน ไม่ต้องถามเพราะเรานั้นรู้กันแค่ได้เจอ ได้สบตาก็ไม่ต้องการอธิบายก็ทุกคำมันอยู่ในสายตา
ชัดทุกคำแม้เธอไม่พูดออกมา
แค่มองตาก็รู้ใจชัดยิ่งกว่าคำพูดใด
ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายหรอกมีแค่เรากับเราที่รู้กัน
คำพูดใดก็คงไม่สำคัญ
เสียงจากตามันดังกว่าใครแค่มองตาเราก็เข้าใจไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ยิน มันเหนื่อยเหมือนกันนะท่อนเดียวก็ หน้ามืดเหมือนกันนะ
ไป one two let's go
โอเค คล้ายว่าเราคือคนคนเดียวกัน No way ไม่มีทางที่เราไม่รู้กันเธอกับฉัน แค่มองกันก็เต็มไปด้วยเรื่องราว
อ๋อไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดไกลผ่านอะไรกันมาแล้วมันยังคงชัดอยู่ในใจต่อให้เคยเจ็บแต่ไม่เคยจบความทรงจำดีๆอยู่ตรงนี้ไม่เคยกลบและในทุกๆครั้งที่เรากลับมาได้เจอหน้ากันอีกก็แค่สบตาก็เหมือนว่าเราไม่เคยจะห่างกันความรู้สึกยังคงเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือเธอยิ่งสำคัญ
ทุกคำมันอยู่ในสายตาชัดทุกคำแม้เธอไม่พูดออกมา
คุณบอก
แค่มองตาก็รู้ใจชัดยิ่งกว่าคำพูดใดไม่ต้องเสียเวลาอธิบายหรอก
มีแค่เรากับเราที่รู้กัน
คำพูดใดก็คงไม่สำคัญ
เสียงจากตามันดังกว่าใครแค่มองตาเราก็เข้าใจไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ยิน นั่งหมดเลย
บายเราจะปิดไลฟ์กันไปด้วยฮุกนี้เลยแล้วกัน
เออใช่ฝากคอนเสิร์ต
ทุกทุกคำมันอยู่ในสายตา ชัดทุกคำแม้เธอไม่พูดออกมา แค่มองตาก็รู้ใจชัดยิ่งกว่าคำพูดใดไม่ต้องเสียเวลาอธิบายหรอกมีแค่เรากับเราที่รู้กัน คำพูดใดก็คงไม่สำคัญเสียงจากตามันดังกว่าใครแค่มองตาเราก็เข้าใจไม่ต้องพูดอะไร ก็ได้ยิน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
ฝากคอนเสิร์ต ฝากคอนเสิร์ต
ฝากคอนเสิร์ตด้วยพี่สิงห์
ไทย
ฝากคอนเสิร์ต PDR Party Begin Again ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันวันที่15มิถุนายนนี้นะครับผมไปซ้อมต่อแล้วครับบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบาย
เชี่ยหน้ามืดอ่ะ